สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ดวงคุณในวันนี้ เป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ควรทำอย่างไร ดีร้ายอย่างไร ให้ไพ่ช่วยบอกที ไพ่อยากบอกอะไรคุณ อยากบอกคุณเรื่องอะไรอะในวันนี้ ดวงคุณในวันนี้เกิดอะไรขึ้น ไพ่อยากบอกอะไรคุณ ให้ไพ่ช่วยบอกที ว่าจะเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณในวันนี้ งอกเงย เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะงอกเงย เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า การงานการเงินความรักชีวิตคุณ ตัวคุณ หรือคุณตัวคุณเองอ่ะ พัฒนาตัวคุณให้ดีขึ้น ดูแลคุณ ดูแลตัวคุณ สุขภาพชีวิตจิตใจคุณอ่ะ ทุกอย่างจะดีขึ้น ด้วยความดี ทุกอย่างงอกเงย หรือคุณกำลังคิดจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ จะเจริญก้าวหน้า เรื่องราวจะเหมือนจะดีขึ้นอ่ะ งอกเงย เจริญเติบโต ไปกว่านี้ ความคิดชีวิตจิตใจคุณดีขึ้น พัฒนาตัวคุณเอง แล้วอย่างไรอีก บอกว่าสัมผัสได้ ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไร เรื่องดีเรื่องร้าย คุณสัมผัสได้ ว่าคุณจะคิดจะพูดจะทำอะไรน่ะ เพราะว่าตัวคุณพัฒนาตัวคุณหัวใจคุณ พบกับเรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องดีเรื่องร้าย ด้วยความสัมผัสของคุณ เหมือนไพ่จะบอกว่าคุณมีลางสังหรณ์มีญาณสัมผัส ที่จะรู้ว่าควรจะทำอย่างไร แก้ไขอย่างไร เรื่องดีเรื่องร้าย ควรจะคิด ควรจะพูดนะ ว่าจะทำอย่างไรในวันนี้ แล้วอย่างไรอีก เพราะ เพราะณตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่ที่คุณคิดตัดสินใจอะ จะไปทางดีทางร้าย ทางขาวทางดำ ด้วยความรู้สึกสัมผัสของคุณเอง ช่วงที่ดีที่สุด คุณจะพบเรื่องราวดีๆเข้ามา ที่ดีที่สุด ได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามา พลังงานที่ดีในวันนี้ ที่ดีเข้ามา ดื้อดึง ณ ตอนนี้ อันนี้พูดถึงความ เหมือนไพ่ให้ระวัง ไม่ควรดื้อรั้นดันทุรัง ดื้อดึง ว่าคุณน่ะอะไรทำได้ ไม่ทำไม่ได้อะ ด้วยตัวคุณรู้ คุณคิด คุณตัดสินใจจะทำอะไร เศร้า ซึมเศร้า ความเสียใจ เรื่องราวที่ผ่านมา มีความคิดวิตกกังวล เหมือนไพ่ไพ่จะบอกว่าคุณคุณในวันนี้ชีวิตคุณอะเพราะใบแรกมาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าด้วยตัวคุณเองจะพัฒนาตัวคุณเหมือนด้วยด้วยพลังงานของคุณเองอะไม่ไม่ควรคิดเรื่องวิตกกังวลกับเรื่องทุกเรื่องอุปสรรคปัญหา ว่าดูคุณรู้ว่าควรจะทำอย่างไรแล้วคุณจะพบเรื่องราวที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะอดีตที่ผ่านมาเพราะอดีตที่ผ่านมาคุณอยู่ในความเศร้าความเสียใจมาปัจจุบันก็ทำให้เศร้าแล้วปัจจุบันนี้คุณเศร้าอนาคตคุณก็จะเศร้าเสียใจเพราะไพ่เหมือนจะบอกว่านะณ ตอนเนี้ย คุณพัฒนาตัวคุณว่าควรคิดควรจะทำอย่างไรและแรงผลักดันของคุณให้ต่อไปในวันพรุ่งนี้ ด้วยความ จิตใจร่าเริงแจ่มใส ให้มีความสุข เรื่องราวช่วงที่ดีที่สุดอะเพราะใบนี้พูดถึงช่วงที่ดีที่สุดคือในตอนนี้นำเรื่องราวในอดีต มาปรับปรุงแก้ไขเพื่อความมั่นคงในอนาคต เหมือนไพ่จะบอกว่าให้ให้ณวันนี้ตอนนี้ เหมือนให้คิดให้ทำในสิ่งที่ดีอะคุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไม่ให้อยู่ในความเศร้าความวิตกกังวลความเสียใจ เหมือนสิ่งที่จะผลักดันคุณไป ให้ดีขึ้นไปกว่าเดิมน่ะด้วยด้วยจิตใจพลัง แรงกายแรงใจของคุณน่ะ เราจะเกิดอะไรขึ้นความก้าวหน้าน่ะระหว่างประเทศ คุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปอ่ะจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วคู่กับไพ่งอกเงยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ด้วยด้วยจิตใจด้วยแรงใจด้วยพลังความเนี่ยช่วยผลักดันคุณไปได้อะ ด้วยความมานะพยายาม เพราะไพ่เหมือนคุณกำลังจะเศร้านะเศร้าๆซึมเศร้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา หมุนเงินแล้วคิดเรื่องเงินปัญหาเรื่องเงิน แล้วคุณคิดคุณตัดสินใจได้ว่าคุณจะทำอย่างไรเพราะใบนี้พูดถึงเงินหมุนเงินหมุนเวียน เพราะคู่กับไพ่คุณ สัมผัสได้ว่าควรจะทำอย่างไรด้วยความรู้สึกนึกคิดของคุณเพราะพลังงานนี้จะพูดถึงมาจากหัวใจคุณจิตใจคุณว่าควรจะทำอย่างไรจะไปทางซ้ายทางขวาเรื่องดีเรื่องร้ายจะพูดจะทำอะไรลงไปน่ะโดยเฉพาะเรื่องเงิน คุณรู้คุณสัมผัสได้ เงินคุณจะเจริญงอกเงยเพราะใบแรกมาก็เกี่ยวกับเงินคุณจะหมุนเงินหมุนเวียนเงินให้เจริญงอกเงยก้าวหน้าผลิดอกออกผล ต่อไปได้ เหมือนบอกว่าอย่าอย่าท้อ อย่าท้อ ด้วยกำลังใจที่ที่มั่นคงคุณจะสมหวังได้ดังที่คุณคิด อ่ะพูดถึงอภิมหาเศรษฐีจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคู่กับไพ่ช่วงเวลาที่ดี ที่ดีที่สุดเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ ด้วยปัจจัยความคิดความรู้สึกของคุณหรือคนรอบข้างช่วยเหลือคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเป็นเรื่องราวดีๆจะเข้ามา เพราะคุณจะหมุนเวียน อันนี้ล่วงออกมาเอง งานถนัด ทำในสิ่งที่คุณถนัด ที่คุณรู้ คุณเข้าใจ คุณหวัง คุณปรารถนา คุณทำได้ คุณเหมือนไพ่จะบอกว่าคุณทำได้ คุณมีสิ่งที่คุณถนัด คุณ คุณเหมือน เหมือนไพ่จะบอกว่าด้วย ด้วยความถนัดของคุณ แล้วอย่างไรอีก อยากบอกอะไรอะ บอกคุณว่า เหมือนพลังงานที่ทุกๆใบขึ้นมา เหมือนไพ่จะให้กำลังใจคุณอะ ที่จะต่อสู้ด้วยความมานะพยายามเพื่อความมั่นคงไปในอนาคตข้างหน้าของวันพรุ่งนี้ พัวพันคู่กับไพ่ของความเศร้า ความเศร้า ความเสียใจ เหมือนทุกอย่างอะอยู่ที่ความคิดความรู้สึกนึกคิดของคุณ ถ้าผูกพันพัวพันอยู่กับความเศร้าความเสียใจ คุณจะจมอยู่กับความเศร้าความเสียใจ ไม่สามารถผลักดันให้คุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปได้ พลังงานวันนี้ ชีวิตคุณจะงอกเงยได้ ด้วยหัวใจกำลังใจแรงใจของคุณเอง เพราะคุณก็รู้ ไพ่นี้ก็ย้ำซ้ำ นี่ก็สิ่งที่คุณถนัด ที่คุณทำได้ ที่คุณรู้ คุณเข้าใจอยู่ และเสน่ห์ดึงดูด แรงดึงดูด คุณมีพลังที่ดีดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามา ในชีวิตคุณ ไม่ควรวิตกกังวล เนี่ยไพ่อยากบอกคุณในวันนี้ ให้คุณอดทนต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นด้วยแรงใจด้วยกำลังใจของคุณเองที่จะต่อสู้ก้าวไป เพราะชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเนี่ยพัฒนาจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็อภิมหาเศรษฐี อันนี้ก็พูดถึงการหมุนเงิน หมุนเวียนเงินความคิดความรู้สึกงานเงินชีวิตคุณอะด้วยตัวคุณพานำพาคุณไปให้สำเร็จสมหวัง เพราะคุณมีพลังดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามา ด้วยความถนัด ทำสิ่งที่คุณถนัด แล้วไม่ควรดื้อดึงดื้อรั้น หรือนำบทเรียนที่ผ่านมามาพัฒนาปรับปรุงเพื่อความมั่นคงไปในอนาคตเป็นมหาเศรษฐี ร่ำรวย ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทรัพย์สินเงินทองการงาน เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วไพ่อยากบอกอะไรคุณอีก ให้ไพ่ยานโลกช่วยบอกที จะเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร ใบแรก ฟื้นฟู ให้คุณฟื้นฟูดูแลหัวใจคุณชีวิต เหมือน ฟื้นฟูปรับปรุงพัฒนาตัวคุณอะ ใช้ความคิด เพราะไพ่เนี่ยเป็นพลังงานที่บอกว่า ความสำเร็จสมหวังงอกเงยเข้าขึ้นมาได้ด้วยด้วยหัวใจคุณด้วยความคิดด้วยสติปัญญาของคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะไป เรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยด้วยความคิดของคุณเนี่ยจะนำพาให้คุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าชีวิตได้ดังที่คุณปรารถนา ถ้าเรื่องเงินก็มาอภิมหาเศรษฐีน่ะดึงดูดเข้ามาความคิดของคุณอยู่ที่ความคิดจิตใจของคุณ แล้วอย่างไรอีก พอใบแรกมาให้คุณดูแลสุขภาพตัวคุณฟื้นฟูความรู้สึกนึกคิดทุกอย่างที่เป็นคุณต้องต้องดูแลคุณทุกตัวคุณเอง โชคดีแล้วคุณจะสมหวังดังที่คุณคิดคุณปรารถนาคุณจะพบเรื่องราวดีๆมีโชคดีเข้ามา ด้วยความสามารถความรู้ความคิดของคุณเอง ใบต่อมารูปงาม รูปงามดูหล่อดูสวย ด้วยเหมือน ความมีเสน่ห์ของคุณอะเมื่อคุณดูแลหัวใจคุณจิตใจคุณณตอนนี้ คุณจะพบกับเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นกับคุณในอนาคตเพราะพลังงานที่จะบอกคุณอะเรื่องราวดีๆเพราะให้คุณดูแลตัวคุณในวันนี้ณวันนี้ดวงคุณในวันนี้ให้คุณดูแลคุณตัวคุณฟื้นฟูให้คุณดูมีดูหล่อดูสวยดูมีเสน่ห์พัฒนาจิตใจคุณอะด้วยมาจากความคิดว่าคุณคิดคุณจะทำอะไร จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้วก็พบกับเรื่องราวดีๆโชคดี โชคดีเข้ามา ใต้สำรับบอกว่า เจริญก้าวหน้า คุณไม่หยุดอยู่แค่นี้ชีวิตคุณจะก้าวไปข้างหน้ามากกว่านี้ ด้วยแรงใจกำลังกายกำลังใจของคุณเองพละกำลังด้วยหัวใจคุณ ฟื้นฟูดูแล ดูแลสุขภาพจิตใจของคุณเพื่อความก้าวหน้าแล้วไพ่อยากบอกอะไรคุณอีก ช่วยบอกที นางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรคุณ คุณ อันนี้บอกว่าคุณเป็น เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่องแสงอันศักดิ์สิทธิ์ ด้วยความรัก เหมือนเทวดา บนโลก ทุกๆคนบนโลกดูคุณเป็นแสงสว่างนะเหมือนเหมือนไฟ แสงสว่างอยู่ในตัวคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าทุกอย่างได้ให้คุณแสงสว่างของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณความรู้ความสามารถเนี่ยไพ่จะบอกว่าด้วยตัวคุณด้วยความรักความอดทนของคุณน่ะจะส่องสว่างให้กับทุกๆคนสรรพสิ่ง คุณเป็นแสงสว่าง จะสำเร็จสมหวังด้วยตัวคุณและคุณก็จะเป็นแสงสว่างให้กับทุกคน นำเรื่องราวดีๆความร่มเย็นความสุขมาให้กับคนรอบข้างของคุณได้ ด้วยพลังของคุณเอง จะบอกอะไรคุณอีก แล้วบอกคุณว่าอย่างไร จะเป็นอย่างไรหรือควรทำอย่างไรไพ่ช่วยบอกที จักรวาลอันมหัศจรรย์เดิน ในความงาม เพราะคุณจะเดินก้าวไปข้างหน้าเพราะทุกอย่าง ด้วยด้วยความสง่างามด้วยความมหัศจรรย์เรื่องราวดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วอย่างไรอีก ไพ่จะบอกไปในทางที่ดีนะ มันจากคุณเพราะเนี่ยคุณก็มีแสงสว่างอยู่ในตัวคุณความรู้สึกนึกคิดชีวิต จิตใจคุณนำพาคุณก้าวไปข้างหน้าในวันนี้พรุ่งนี้ต่อไปใบนี้ล่วงมาเอง การเล่นแร่แปรธาตุคุณได้สัมผัสถึงความคาดไม่ถึงอันนี้ก็พูดถึงความคาดไม่ถึง และทุกแพ็กเกจทุกๆที่คุณคิดไว้อะเริ่มต้นจะกลายเป็นเงินทองเป็นทองคำเป็นเงินเป็นความสุขสำเร็จสมหวังอันนี้ก็พูดถึงมหาเศรษฐีเพราะใบแรกก็พูดถึงการงอกเงยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านี่ก็พูดถึงแสงสว่าง คุณมีพลังดึงดูด เพียงแต่ถ้าไพ่จะเตือนอะเนี่ยคุณอย่าอยู่ในความเศร้า ความผิดหวังความเสียใจออกออกจากอุปสรรคปัญหาด้วยความคิดของคุณอะ แล้วก็อย่าดื้อดึง ดื้อดึงด้วยหัวใจคุณเองต่อคุณหรือดื้อดึงกับทุกเรื่องอะ อย่าพัวพันกับความเศร้าให้ออกมา คุณจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า งอกเงยเรื่องราวดีๆเข้ามาอันนี้ก็ก้าวหน้าอันนี้ก็งอกเงยเงินทองความคิดสติปัญญาชีวิตคุณ ไม่หยุดอยู่แค่นี้ เหมือนไพ่จะบอกคุณเพียงแค่ให้คุณดูแลฟื้นฟูดูแลตัวคุณให้ดีทั้งความคิด ชีวิตจิตใจของคุณ แล้วทุกอย่างก็จะดี ต่อไปข้างหน้า ค่ะขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ